เริ่มมันก็ขายสปอนก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะ เติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัยใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ สามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับผมหรือใครมีไลน์ก็แอดไลน์ไปถามแอดได้เลยนะฮะ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะ แน่นอนว่าช่วงนี้ของปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ Genshin เนี่ยอัพ patch ที่เรียกว่าเอ่อต้องเรียกว่า patch ใหญ่ไหมไม่เชิง patch ใหญ่แต่ว่าเป็น patch ที่สำคัญ patch หนึ่งในเกมนี้เลย เพราะว่ามันเป็น patch ของเทศกาล Lantern Rite นั่นเอง ซึ่งในทุกๆปีก็เราได้เห็นอยู่แล้วว่า Lantern Rite เนี่ยมันเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของเกม Genshin เลยก็ว่าได้ ซึ่งใน patch นี้ก็มีอะไรให้กรี๊ดกร๊าดกันเยอะมาก เช่น Alhaitham Xiao Xiao เป็นต้น แค่สองตัวละครนี้ยังไม่พอก็มี map ใหม่ด้วย แล้วก็อีเวนท์ที่กลับมา มีอีเวนต์ใหม่เยอะแยะเต็มไปหมด แล้วก็ที่ผมสนใจที่สุดเลยคือแพรรี่มันกลับมาอีกแล้ว คือนี่เป็นอีเวนท์ที่ผมชอบที่สุดเผื่อใครไม่รู้และมันก็กลับมาให้ผมเล่นอีกทีหนึ่งโคตรดีใจเลย แต่ก็นั่นแหละคลิปนี้เราก็เหมือนเดิมเราจะผ่านมองข้ามไปไม่ได้เลยสำหรับตัวละคร rerun ซึ่งตัวละคร rerun รอบนี้ต้องบอกเลยว่ามันน่าปวดหัวมากในการเลือก เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ดีทุกตัว มีทั้ง Xiao Hutao แล้วก็ Yelan บอกเลยว่าถ้าใครเลือกไม่ถูกนี่ได้เสียตังค์กับทุกตัวแน่นอน แล้วจะมารีวิวพวกตัวละครเหล่านี้ใน patch ปัจจุบันกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงกันแล้วบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่เลือกไม่ถูกก็มีสรุปให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ขอพูดนิดหน่อยเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ลง preview skill ของ Alhaitham เอาไว้เนาะสำหรับ Alhaitham เนี่ยเป็นตัวสายแพร่ขยายหรือเล่นกับปฏิกิริยาบีบอัดนั่นเองคล้ายๆกับทีนารินั่นแหละ skill คือการพุ่งไปตีแล้วเสกเศษกระจกขึ้นมา เศษกระจกนี้จะทำให้ มี damage เสริมจากนอกสนามเวลา Alhaitham ตีปกติหรือชาร์จโจมตีนั่นเอง ซึ่งเวลามีเศษกระจกเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีของ Alhaitham เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นธาตุไม้นั่นเอง ซึ่งก็มีจำนวนฮิตคิดว่าน่าจะเยอะแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ได้ตามพวกฝันอะไรอย่างนี้ ถี่ขนาดนั้น แล้วก็สำหรับ Ultimate เป็น skill burst แบบหลายๆฮิตโดยเริ่มต้นที่ประมาณสี่ฮิตแล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆตามจำนวนเศษกระจกนั่นเองจากสี่ก็เป็นหก แปด แล้วก็สิบนั่นแหละ โดยที่ก็มีการปรับสเกลลดสเกลตัวคูณมันลงมา แต่ว่าต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยผมมองว่ามันขี้โกงเกินไปมากๆ แต่พอเขาปรับลงมาก็ดูเป็นปกติแล้วก็ดูเป็นตัวละครที่แบบว่าน่าจะใช้งานได้ ทีนี้ผมคิดว่าพวกตัวคูณกับ damage เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาละ แต่ว่าปัญหาอาจจะอยู่ที่พวก rotation ทีมที่ต้องรอเล่นเอาเองก่อน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า rotation แบบไหนมันดีที่สุดสำหรับตัวของ Alhaitham ฉะนั้นก็ต้องรอตัวเข้ากันก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงก็ใครที่ชอบสายแบบว่าตีๆแบบนี้อยู่แล้วน่าจะยืนนานพอสมควร แล้วก็ใครชอบกล้ามก็ไปจับจองกันได้สำหรับตัวนี้เด้อ ต่อไปทีนี้เรามาดูที่ตัว rerun กันบ้างสำหรับตัว rerun ที่จะมากับ Alhaitham ใน phase แรกก็คือ Xiao นั่นเอง มาทุกปีนะครับผมสำหรับ Lantern Rite ก็คือ Xiao นั่นแหละสำหรับ Xiao ใน patch ปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวละครที่ยังอยู่ใน tier กลางๆ ไม่ได้โดดเด่นมากมายขนาดนั้น ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามอนมันค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับ Xiao ทั้งพุ่งออกทั้งเลื้อยไปเลื้อยมามุดหนี iframe เยอะมันทำให้ Xiao เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างยาก เพราะว่า Xiao มีการใช้ ulti ที่ค่อนข้างจำกัดระยะเวลาการใช้งาน ทำให้เวลาเจอมอนที่มัน iframe เยอะหรือพุ่งหนีเนี่ยมันจะน่ารำคาญนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกมันก็พอที่จะเล่นได้นั่นแหละเซียวเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จัดทีมได้ค่อนข้างง่ายและหลากหลาย โดยที่ damage ก็ยังอยู่ในขั้นที่สามารถใช้งานได้ ทีมที่จะเล่นกับ Xiao ได้ก็มี Xiao สองน้ำแข็ง Xiao hyper carry Xiao สองไฟ Xiao สองหินก็ได้ หรือเป็น Xiao แบบ mono ลมก็ได้เอาไปเล่นกับพวกฟารูซานก็ได้ แต่ว่าทีมฟารูซานนี่ผมเตือนไว้อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น Xiao กับฟารูซานผมเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าพลังงานธาตุน่าจะไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่นคู่กับฟารูซานแค่สองตัว ไม่ใช่พูดถึง Xiao แต่พูดถึงฟารูซาน คือยังไงฟารูซานก็เก็บ ulti ไม่ทันแน่ๆ ถ้าเกิดว่ากลุ่มดาวคุณไม่ได้ปลดถึง ซี สี่ หรือไม่ได้ปลดถึง ซี หก ยังไงฟารูซานก็เก็บ ulti ไม่ทันครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถึง ซี สี่ มันจะกลายเป็นว่าไม่พอทั้ง Xiao ไม่พอทั้งฟารูซานไปเลย เพราะฉะนั้นทีมนี้ก็อาจจะต้องเล่นลม สาม ตัวนั่นเอง อย่างที่บอกการใช้งานใน Abyss ปัจจุบัน Xiao ยังถืออยู่ขั้นกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้แย่สำหรับเรื่องการสำรวจโลก ใครจะเปิดมาเพื่อเดินโลกก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำรวจได้สนุกมากๆ เพราะว่ากด skill พุ่งกลางอากาศได้ทำให้ mobility การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างไวอ่าไม่ว่าจะพุ่งที่พื้นพุ่งกลางอากาศ ก็ทำได้หมดทำให้เดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวก เอาจริงคือมันค่อนข้างพิ้วกว่าสำหรับผมนะจริงๆพิ้วกว่าละมุดอีกเออคือละมุดบินได้ก็จริงแต่แบบมันกดกลางอากาศไม่ได้อะเออเวลาเราล่อนอยู่เลยกลับไปบินก็ไม่ได้แต่ของ Xiao คือเวลาล่อนอยู่ปุ๊บพุ่งได้อ่าพุ่งได้พุ่งได้พุ่งได้นี่คือสบายมากอีกอย่างหนึ่งข้อดีของ Xiao เลยคือเวลาตกจากที่สูงโดยการทุ่มโจมตีเนี่ยจะไม่มีการเสียพลังชีวิตนั่นเองเฉพาะทุ่มโจมตีนะถ้าตกลงมาแบบตุ๊บก็มีขาอ่อนกันบ้างนะฉะนั้นสำหรับตัวเนี้ยถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าแล้วแล้วก็ก็ดูที่ทีมตัวเองก็ได้ว่าต้องการหรือเปล่า แต่จริงๆ ถ้าเรามีตัว damage อะไรพวกนี้อยู่แล้วจริงๆมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้หรือเปล่าก็แล้วกัน แต่สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ Xiao เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าตัวละครมันมี mobility การเคลื่อนที่ค่อนข้างดีในการเดินสำรวจโลกทำให้เราเล่นข้างนอกได้สบาย แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจัดทีมได้เยอะกว่า hyper carry damage ตัวอื่นๆทำให้เกิดบางทีถ้าเรามีตัวนู้นตัวนี้บางที Xiao ก็ได้ทีมเล่นอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครจะเปิดอยู่แล้ว ถึงผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้ว Xiao เป็นตัว tier กลางๆนะจริง ๆ ผมมองว่ามันอยู่ที่คนเล่นซะมากกว่า บางคนเล่นเซียนๆเขาก็เล่นให้เก่งได้เหมือนกัน สองตัวที่จะมากับ banner phase หลังก็คือ Hutao กับ Yelan อ่าใครเห็น banner นี้แล้วก็คงจะร้อง oh shit กันทั้งนั้น ว่า สองตัวละครนี้แม่งเล่นโหดทั้งคู่เลยสำหรับ Hutao แล้ว Hutao เป็นตัวละคร ดี พี เอส ไฟที่เรียกได้ว่าอยู่ใน top tier นั่นแหละ เพราะว่าถ้านับกันที่ตัว damage ไฟแล้ว Hutao ถือเป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงมาก Hutao ณปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้สนุกและเก่งมากๆ เพราะว่า damage น้องแกเยอะมากๆ Hutao ณตอนนี้ก็มีทีมเป็นทีมระเหย เล่นเป็น Hutao แล้วก็ Yelan ซิงชิวได้ แล้วก็จงหลีอีกหนึ่งตัว หรือจะเล่นเป็นตัวน้ำหนึ่งตัวเลือกมาระหว่าง Yelan กับซิงชิว แล้วก็เล่นเป็นสองหินก็ได้เป็นทีมเก่า ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นระเหยแล้วไม่มี Yelan หรือซิงชิวก็เสียใจด้วยครับ เพราะว่ามันจะเล่นระเหยไม่ได้เลย แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงใน patch ของ ส มจุดสี่ มีแจกตัวละครของฝั่งหลีเย่ให้เลือกเลยหนึ่งตัว ฉะนั้นเราสามารถเลือกซิงชิวมาเล่นได้เลย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสุ่ม Hutao มาแล้วไม่มีตัวน้ำเนี่ย แล้วก็ไปเลือกซิงชิวจากอีเวนต์มาได้เลย ฉะนั้นเล่นได้แน่นอน ปัญหาของ Hutao น่าจะอยู่ที่ตัวโล่มากกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นทีมแบบระเหย Hutao นั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างวอลโล่พอสมควร ถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ผมบอกตรงเลยนะว่ามีไว้ปลอดภัยกว่าเยอะฉะนั้นใครมีจงหลีก็สบายหน่อย ถ้าเกิดว่าไม่มีจงหลีก็อาจจะต้องจำใจไปใช้เป็นโทมะแทน แต่ว่าทีมโทมะ Hutao เป็นทีมที่แรงมาก แต่ว่าเล่นยากมาก จริงๆผมเคยทำคลิปไปแต่คลิปมันเก่ามากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะ <laughs> แล้วแล้วนี่คือแล้วแล้วอีกทีหนึ่งนะ ประมาณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ก็ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เคยทำไว้อยู่ก็ไปย้อนดูได้ พวกมันเป็นพวก rotation กับการเล่นทีมพวกของโทมะ Hutao อะซึ่งมันเล่นยากมาก ฉะนั้นการที่เราไม่มีโล่เนี่ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ก็พอเล่นได้แล้วกัน ส่วนอีกทีมนึงเป็นทีมไฟล้วนก็คือโมโนไพโล เป็นทีมไฟสามตัวกับตัวลมหนึ่งตัว สำหรับทีมนี้ตัวลมก็ถ้ามีคาซึฮะจะสบายมากๆ และ damage ใช้ได้ดีมากๆ เพราะว่ามัน buff เป็นโบนัสไฟนั่นเอง ส่วนใครไม่มีก็อาจจะต้องใช้เป็นซูโครสแทน เป็นอีกทีมหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเล่น ระเหยแล้วรู้สึกว่ามันยากก็เลือกไปเล่น Hutao แบบไฟล้วนก็ได้ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันอย่างเช่นอ่าเบอร์เจียนก็จริงๆก็ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีหรอกใช้ตัวอื่นน่าจะดีกว่าเยอะ เช่นใช้คาซึฮะในการ trigger เบอร์เจียนหรือใช้เป็นโทมะ trigger แทนก็อาจจะดูดีกว่า Hutao ก็เก็บไว้เล่นเป็น damage เหมือนเดิมก็โอเคกว่าเยอะเลยนะ จริงๆก็ Hutao เป็น top tier มาโดยตลอดเพราะว่าเรื่อง damage เนี่ยมันค่อนข้างแรงมาก แต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่ามันเล่นค่อนข้างยากและจัดทีมค่อนข้างยากนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีโล่ก็เล่นยากใช่ไหมล่ะ ไม่มีตัวน้ำก็เล่นไม่ได้อีกก็ไปเล่นไฟล้วนอีก ถึงจะมีตัวน้ำไป mechanic มันคือการชาร์จโจมตี ซึ่งการชาร์จโจมตีแน่นอนว่าของ Hutao มีการเสีย stamina ตลอด ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ปลด ซี หนึ่ง เนี่ยก็พุ่งรัวๆก็เสีย stamina รัวๆ ฉะนั้นต้องมีการฝึกแคนซง cancel jump แคนซง jump cancel เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่จะต้องทำกันใน Hutao อยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นมันเป็นตัวที่เล่นยากมากๆ ถ้าเกิดว่าท่านผู้เล่นใหม่คนไหนไม่ชอบอะไรที่มันยากๆ หรืออยากไปเล่นเกมนี้แบบสบายๆ Hutao ก็พอที่จะเล่นเป็นทีมไฟล้วนได้ หรือไม่ต้องชาร์จตีก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากรีด damage ให้สูงที่สุดยังไงคุณก็ต้องฝึกชาร์จตีอยู่ดีเนาะ ฉะนั้นเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้สูงและ top tier แต่ค่อนข้าง hardcore play นิดนึง สำหรับตัวสุดท้ายของ Banner ในรอบนี้คือ Yelan ตัวของ Yelan เป็นตัวละครที่มีตำแหน่งเหมือนกันกับซิงชิว ก็คือตำแหน่งในการแปะน้ำนั่นเองซิงชิวยิงดาบออกไปทีละสอง สาม สอง สาม Yelan ยิงลูกเต๋าไปทีละสาม สาม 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 ซึ่งสามารถล้าง ไอ ซี ดี การแปะน้ำได้ต่อเนื่องทั้งคู่ทั้งสองตัวละคร แต่ถ้าเกิดว่าถามผมในเรื่องการแปะน้ำผมจะยกให้ซิงชิวดีกว่าในเรื่องของการแปะน้ำอย่างเดียว แต่ว่า Yelan จะมีการแปะน้ำและมี damage ที่ค่อนข้างนิ่งมากๆ ของ Yelan สเกลมันตาม เอช พี ฉะนั้น damage มันจะค่อนข้างนิ่ง และที่สำคัญคือสามารถ buff damage ให้ตัวที่ยืนอยู่ในสนามได้ด้วยสำหรับ Yelan แต่ของซิงชิวก็ทดแทนมาด้วย skill ที่มีการลด damage กันกระแทกและ heal ได้นั่นเอง ฉะนั้น สอง ตัวละครเนี่ยมันมีข้อดีแตกต่างกัน อย่างเช่นอยากเสริม damage ให้ทีมอยากทำ damage ทีมให้มันพุ่งพรวดไปเลยก็ Yelan อยากเล่นแบบ play safe หน่อยอยากได้ utility ในการ support ด้วยการแปะน้ำที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็splash ไปโดนตัวรอบๆได้ดีกว่า ก็เลือกเป็นซิงชิว แต่ในคลิปนี้ผมจะมาขาย Yelan โอเค Yelan เนี่ยเป็นตัวละคร ดี พี เอส off field หรือเป็นที่เข้าใจกันก็น่าจะประมาณเป็น sub ดี พี เอส นั่นแหละสำหรับตัว sub ดี พี เอส เรารู้กันอยู่แล้วว่ามีความสามารถในการทำ damage นอกสนามได้ ฉะนั้นไม่ว่า Yelan จะยืนยิงเองในสนาม หรือกด skill แล้วเอาออกไปแล้วใช้ตัวอื่นตี ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่การจะดึงประสิทธิภาพของ Yelan ออกมาแน่นอนว่าต้องเป็นตัวที่กด skill แล้วให้ตัวอื่นตีอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมี damage จากทั้งตัวที่ยืนตี และ damage นอกสนามจาก Yelan ด้วย แต่ใครจะเล่นเป็น Yelan แบบยืนตีแบบผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเกิดว่า damage คุณแน่พอนะ ทีนี้แน่นอนว่าจะเห็นว่าไม่ว่าจะยืนตีหรือจะอยู่นอกสนามตี มันก็สามารถเสริม damage ให้ทีมได้เยอะมากๆ และการ buff damage ของตัวยืนสนามเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ข้อเสียของ Yelan มีอย่างเดียวก็คือการกด ulti ถ้าเกิดว่าเราปั้น Yelan มาแล้ว Yelan ไม่สามารถกด ulti ได้ในทุก rotation เราจะไม่สามารถทำ damage อะไรได้เลย อันนี้ผมลองเล่นแบบใช้ skill แค่หนึ่งชาร์จที่ต่างว่าไม่มี ซี หนึ่ง นั่นเอง แล้วก็ใช้เป็นธนูเฟโวเนียส ใช้เป็นทีมแบบที่ผมเคยใช้เมื่อก่อนก่อนที่เขาจะเปลี่ยนสันพ้องน้ำมาแบบนี้ ก็คือมีลูกแก้วธาตุธาตุน้ำจากแค่ตัว Yelan ที่เหลือเป็นธาตุหินกับธาตุลมหมดเลย และใช้เป็นธนูเฟโวเนียสที่กด skill แค่หนึ่งชาร์จอ่ะจะสังเกตว่าผมไม่ยอมกดชาร์จที่สองเพราะว่าที่ต่างว่าไม่มี ซี หนึ่ง นั่นเอง ulti วนมา skill วนมา rotation วนมากดได้ damage อาจจะเบากว่าผมหน่อยเพราะว่าผมมี ซี สอง มันมีฮิตที่สี่โผล่มา แต่ถ้าเกิดว่าเราแก้เรื่องพลังงานธาตุได้แล้วเนี่ย มันก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน ทั้งนี้ก็อยู่ที่ทีมแล้วก็ monster ด้วย ถ้าเกิด monster drop ลูกแก้วธาตุหรือทีมลูกแก้วธาตุเยอะหน่อย มันก็จะดีนั่นเอง จะเห็นว่า damage มันก็พอที่จะใช้ได้ แต่ว่าให้ดีกว่านี้ก็คือเอาไปเล่นเป็น off field นั่นแหละ เพื่อ damage ที่ถึงใจกว่านี้ เพราะว่านี่มันมีแค่ damage ของตัว Yelan คนเดียว แต่จะสังเกตว่าแค่คนเดียวก็ damage โคตรแรงขนาดนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าเล่นกันเป็นทีมแล้วก็ damage มันจะถล่มทลายกว่านี้เยอะ ฉะนั้นเพียงแค่สุ่มมาตัวเดียวแล้วใช้เป็นเฟโวเนียสหรือไม่มีเฟโวเนียสใช้ Sacrificial ก็ได้ Yelan ก็สามารถทำ damage ช่วยทีมได้เยอะแล้วและ buff damage เพิ่มให้ตัวละครที่ยืนตีได้อีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเราเปลี่ยนไปเป็นอาวุธประจำตัว มันก็อาจจะมีบางครั้งที่ ulti เราเก็บไม่ทัน ทั้งๆที่ฟื้นฟูก็พอๆกับเฟโวเนียส เพราะว่าลูกแก้วธาตุจากเฟโวเนียสมันก็ช่วยได้นั่นเอง สำหรับ Yelan แล้วเนี่ยจะเล่นไปแทนในตำแหน่งของซิงชิวเลยก็ได้สำหรับทีมพวกระเหยเช่นดิลุก Hutao อะไรพวกนี้จะเล่นก็แล้วแต่เพราะว่ามันก็แทนได้เหมือนกันหรือจะเล่นแบบผมก็ได้เป็นแบบยืนตีใช้คู่กับซิงชิวแบบ ซี ศูนย์ Yelan กับซิงชิวแล้วก็อีกสองตัวอาจจะเป็นตัวธาตุหินหรือตัวธาตุลมสำหรับลดต้านธาตุแค่นั้นก็สามารถเล่นได้เลยขอแค่แก้เรื่องพลังงานธาตุใน ulti ของ Yelan ได้ก็สามารถทำ damage ได้รัวๆและต่อเนื่องแล้วแค่นั้น ฉะนั้นใครต้องการตัวที่เป็นแนวซิงชิวเป็นธาตุน้ำที่ใช้แปะน้ำและสามารถทำ damage ได้ดีกว่าการใส่ซิงชิวสามารถใช้ Yelan แทนในจุดๆนั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ต้องการการแปะน้ำที่ดีหน่อยผมยังแนะนำซิงชิวมากกว่าทางด้านของการแปะน้ำอย่างเดียวอย่างเช่นการแปะน้ำในทีมชาติการแปะน้ำในมอนที่ไม่ใช่มอนเดียวอาจจะแบบสองตัวสามตัวขึ้นไปการแปะน้ำเพื่อทำแช่แข็ง อะไรพวกนั้นผมยังแนะนำซิงชิวมากกว่า Yelan อยู่ดี Yelan เนี่ยจะเหมาะในกรณีที่เราอยากเพิ่ม damage ให้ทีมทีมนั้นหรือมอนมันเป็นมอน single target สัดส่วนใหญ่หรือเราอยากจะเล่น Yelan damage pure ๆคนเดียวไปเลย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะกดมาแทนซิงชิวเนี่ยก็แล้วแต่ในเรื่องของการทำ damage หรือถ้าใครอยากกดมาเพื่อที่จะไม่ได้ต้องแย่งใช้กับซิงชิวกับทีมอื่นเนี่ยก็เป็นความคิดที่ดีมากๆหรือใครไม่มีเหตุผลอะไรเลยอยากได้แค่ตัว damage Yelan ไปอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆเพราะว่าถึง ซี ศูนย์ เปล่าๆเนี่ยพลังงานธาตุมันจะไม่พอขอเพียงแค่เรามีธนูเฟโวเนียสหรือธนูแซกมันก็สามารถทำให้ ulti Yelan เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วเพราะว่า ulti มันเก็บง่ายหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยซิงชิวยังมีแจกในอีเวนต์ของ สามจุดสี่ อยู่ดีฉะนั้นไม่ว่าเราจะสุ่มตัวไหนมาใน phase ครึ่งหลังมันสามารถเล่นคู่กับซิงชิวได้ทั้งสองตัวและซิงชิวเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับ Yelan ก็จะเป็นคนแก้ปัญหาเรื่องพลังงานธาตุให้ Yelan ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บอกแล้วว่า patch เนี้ยเลือกยากมากๆทั้ง Xiao Hutao Yelan โอ้โหแบบปวดหัวเลยแม่ง rerun แบบนี้ ไม่เกรงใจตังค์ในกระเป๋าแน่นอน ในช่วงสรุปนี้ผมจะสรุปให้ว่าตัวไหนผมแนะนำกับใครบ้าง สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วก็แล้วแต่ละกันเพราะว่าเราก็คงมีตัวในใจอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดว่าตัวพวกนี้มา rerun ก็ขออวยพรแล้วกันว่าให้โชคดีไม่หลุด rate กันนะครับ ส่วนคนที่ต้องการตัวละคร damage ไปเสริมทีมเก่าหรือไปสร้างทีมใหม่จริงๆแล้วสามตัวนี้จริงๆเป็นผมผมก็เลือกยากเหมือนกันเอาเป็นว่าผมจะจัดตาม tier ตามที่ผมชอบจัดให้แล้วกันก็คือตัวละคร top tier ถ้าถามผมเนี่ยผมให้แค่ Yelan อย่างเดียวส่วน Hutao กับ Xiao เนี่ยสำหรับ Xiao เนี่ยข้อจำกัดของ Xiao คือ gameplay เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเข้ากับมอนณปัจจุบันเวลาเอาไปเล่นจริงๆมันค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบตัวละครแบบพิ้วๆหน่อยเดินสำรวจโลกสนุกๆ Xiao สนุกสุดในที่นี้แล้วต่อไปคือ Hutao Hutao เนี่ยจะจัดทีมค่อนข้างยากนิดนึงไม่มีโล่ก็เล่นยาก gameplay ของ Hutao มันจะค่อนข้างอันตรายเพราะว่าจะลดเลือดตัวเองถึงน้องจะมี heal ก็เถอะแต่โดนตบมาก็มีเดี้ยงเหมือนกันในเรื่องของ damage เนี่ยเรียกว่าเข้าขั้นแรงเวอร์มากๆ แต่ว่าทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวละครและก็ทีมด้วยมันไม่ใช่จะแรงเวอร์ตลอดเวลาขนาดนั้นเนาะ ส่วนของ Yelan เนี่ยที่ผมให้ top tier เนี่ย damage มันอาจจะไม่ได้ burst ตุ้มแบบว่าขนาด Hutao ขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ตัวเล่นได้ง่ายมากๆ แล้วก็เอาไปเนี่ยมันไม่ใช่จำเป็นจะต้องไปยืนสนามอย่างเดียว ทีมนี้ทีมนู้นอาจจะมีตัวยืนอยู่แล้ว แต่อยากได้ damage เพิ่มเอา Yelan ไปใส่ก็ได้ ปั๊บตัวที่ยืนได้แถม damage นอกสนามก็ดี ขอเพียงแค่กด ulti ได้ก็จบเลย สำหรับทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ใครที่เพิ่งเล่นหรือใครที่ต้องการตัวละครที่เป็น damage เป็น ดี พี เอส ไปเสริมทีมเนี่ย ผมก็จะแนะนำตามนี้ละกัน ยังไงในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะจบไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้พวกข้อมูลตัวละครที่มันละเอียดกว่าในคลิปแบบมินิรีวิวแบบนี้ก็เชิญที่ไกด์ตัวละครตัวเต็มได้เลยละกันของ Xiao กับ Hutao ก็อาจจะเก่านิดนึงนะเพราะว่ามันนานละส่วนของ Yelan ก็เก่าเหมือนกันนะจะพูดทำไมวะ ในคลิปนี้ก็น่าจะจบไปตรงนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ Genshin ในคลิปต่อๆไปนะฮะ
最高の偽装
ส่วนของวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
自ら挑戦。理論の演劇。